นั่นน่ะอุ้
นั่นอุ้ยเป็นกองเลย
ย อุ้ยอุ้ยขอโทษขออภัยเสียงสิตื่นแน่จักหน่อยอู้
อู้ นี่นี่นี่บ้างโอ้ย
สุดยอด
เนี่ย
อืม อืม โอ้ โอ้ หน่อยหน่อยหน่อยเนาะ
น้อย
บวกหน่อยหน่อยนึงเด้อค่ะ อาจารย์ไอ้แก่เพิ่นอยู่เพิ่นแก่
นี่ปลาเข็งเข้าไปทอดเนาะ
แม่น
พอครับปล่อย
ขอเอาปล่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ สวัสดีสายๆนะคะเนาะ ค่ะ
ของวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมโอ้หกสิบเก้า
โอ้หกสิบเก้า
โอ้ยหลงพี่น้อง
<laughs> คลิปแรกคลิปแรกค่ะ
คลิปแรกบ่ได้ลงคลิปโดนแห้งนอนตั้งแต่ปีใหม่ก่อนปีใหม่พุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
บ่ได้พอกันเด้อครับผม เบาเรื่องเบาฝนกะติดธุระอยู่เนาะ
ติดภารกิจอ่ะ
กำลังต่อเติมหลังคาบ้านอยู่ครับผม
จ้า
ผัวกินพี่น้องหลังคาพัง
<laughs> ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว
หลังคาพังก็เลยจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนนะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าทุนน้อยครับผม
จ้ะตาม ตามทุนตามงบค่ะ
ตามทุนตามงบ เฮ็ดพอได้อยู่ได้ก่อนครับผม มื้อนี้ก็มากรีดยางเด้อพี่น้องเด้อกรีดยางแล้วก็ สำรวจมาพอปลาขอนเนาะเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมนี่ ได้ยินเสียงดินจ๊อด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 อยู่ นี่แหละแถวนี้แหละครับผม
แล้วจะพาพี่น้องมาเบิ่งไหม
เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่หลายเด้อครับผมแต่ได้ยินเสียงล่ะ ลมก็แห้งๆมื้อนี้โอ้บรรยากาศหนาวมาอีกที่ สองสาม มื้อแล้วครับ ยินเสียงดินจ๊อดๆจนเฮาก็ต้องนำหาเบิ่งเรื่อยๆเนาะเปิดหา
แม่นตามเสียงนะค่ะ นั่นนั่นนั่น
นี่ก็สิเป็นห้อยไปอยู่ พอดีห้อยปลาไปกันนี่เป็นทางเป็นทางเลยเนาะ
แม่น
ดีห้อยปลาบื้นกัน นางเปิดพี่หนาเลยสิพ่อ
ให้อายเปิดอ่ะ
คือสายเปิดมาหายกำลังกว่า อ่า
ให้อายบุฟนเปิด ให้อาย
เปิดหาเด้อ
เราได้ยินเสียงหน่อยเนาะ
เปิดหาไปเป็นเป็นทางไปของเพิ่นหนองนี่ พอน้ำแห้งหมดเลย พูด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 เสียงดีเสียงดี
อู้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหาทางเขาก่อนเด้อ
อุ้ย
อุ้ยไปละนาง
นี่นี่นี่เสียงอยู่ทางนี้
นี่บ่
แม่นแม่น เปิดเรื่อยๆ นั่นนั่นบนนั้นก็มีเด้นั่นปะแปะปะแปะอยู่ข้างหน้าไอ้
ไก่ไก่แล้วนั่งมาทายใกล้
เฮ้ย อู้เดี๋ยว
มีทางไปนี่แป้นหมดเลย อย่าอย่าเงาอย่าแค่แค่ต้องน้อยเลย
ว้ายปะคอ
อู้นั่นปลาคอมาแล้วอู้นี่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 อู
อุ้ยตกใจ ไปว้า ย้
ยเป็นหลุมเลยพี่น้อง
ปัด
อู้เป็นหลุมเลยนี่
ปัด
นี่พอแล้วพอแล
แป้ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ว อืมปลาคอหน่อย
คลิปแหลกแหกหมานจ้าพี่น้องนี
นี่ ตามหาจ่นพอครับผมมีทางมันมา
ค่ะ อืม
เฮ้ยนั่น
เฮ้ย
สุดยอดไปดิ
ค่อนเต็มเต็ม
เก็บไปเอาถังก่อนเนาะ
เราทั้งก้อนกระไดโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ นี่เปิดฤดูกาลแล้ว เปิดคลิปแล้วของปี
หกเก้าหกเก้า
หกเก้าเงียบมาหลายเงียบมาหลายมือแล้วเพราะว่า เรามีหน้าที่หน่อยเนาะทำงาน
เป็น โอ้โหตัวงามเลย
เอาเลยบ่หรือหรือเอาเลยบ่
เอาเลยแล้ว
เอา ข่อยใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อม
อ่ะเดี๋ยวอาจับเองก็ได้ดอก
อายจับก็ได้เอา
แอนเปื่อนผู้เดียวดีกว่า
โอเค
โอ้ สั่นเป็นสั่นเลยนะ นี่ อ่า
ปลาเค็งตัวงามหน่อยเนาะ
แอน
ตัวเล็กๆเราก็คัดไปลงสระเรา
อู้นั่นนั่นนั่นดีอีกโอ้ยพี่น้องลุ่นไปเรื่อยๆครับผม
ว้าย อ๋อเก็บไว้ไว้นี่
อย่า
ปลาคอกะปลาคอมีแต่หลุนอันนี้เลยไอเอาเอาดีๆได้ปลาคอยไปปล่อย
เอาไปปล่อยเพิ่นแล้วนี่ เป็นหลุมเลย
ปลาดุกคออู้ปลาคองามต้น
นี่เอิ้นปลาคอนได้เอิ้นปลาแขนเลยได้นี่
แม่
ตัวใดพอถอดก็เอาไปทอด ตัวใดพอปล่อยก็เอาไปปล่อย
อืม โอ้เป็นหลุมอยู่เลยนะคะเนี่ย
เอา แงนได้เปิดหาไปเรื่อยๆก่อน พี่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 นั่งนั่งนั่งพี่พี่
อุ้ย อุ้ยปลาแขนพี่น้องจ้าดีแต่มาพอนั่นน่ะ
แขนคักๆเลยนี่ นั่น แขนคักๆเลยพี่พี่เป็นแถวเลย
ปลาเป็นถ้ำเป็นถ้ำอยู่เลยค่ะนี่
อืม
เฮ้ยแค่มื้อนี้เฮาบ่เข้ามาซองเบิ่งหน่อยเนาะ
แขน
หมดสิทธิ์เลย
แหงมดติด โอ้ยงามงามงาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่บิดเป็นถ้ำเลย ตัวใหญ่พร้อมปลาเข็ง เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวละปลาคอมีตัวจะหัก
ปลาคอปล่อย
เอาไปปล่อยฮะ เอาถุงมือบ่ นี่ จับง่าย
ไม่ต้อง
เอาเนาะ
ถนัดเป็นสีเนาะ
จุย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 
ถนัดแบบนี้กว่า
เต็มกล่องบ่
อืมปลาเข็งตัวใหญ่ อุ้ยเตรียมกล่องเนี่ยนั่งเช็คกล่องก่อน
อืม อ้าวเช็คกล่องเรียบร้อยนี่
ชัดบ่ดูนะเสาเดือน
ชาดูอ่ะ
อุ้ยปลาคอตัวงามๆเลย
อยู่เป็นหลุมไปหน่อยเนาะ
กบกบ
โอ้ยบ่คอยเอาไปปล่อยหน้าเฮา
เอา
ผู้นั้นดีตัวนึงปลาเค็งในหูบ่ห้อยน่ะเออ
พอดิ
บ่คอบ่ควัดดีๆเป็นหยัง
อ่าหมดแล้ว
บ่เอาไปเรื่อยๆนี่ค่ะส่ง
ไปเรื่อยๆฮะเปิดไปเรื่อยๆขอทางคุณแล้ว อุ้ยทางไปจงกรุงเลย พี่พี่เนี่ยพี่กองเลยเอาเลย พี่พี่พี่ปลาคอล้วนๆอุ้ยนี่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 
ว้า ปาด
เห็นบ่นี่ปลาคอเห็นบ่นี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 ่
อุ้ยปิดปิดปิด กล้องลุกลุก
นี่เต็มเลย
อืม
นี่ คอหน่อย นี่เห็นบ่
ปลาแข่นนะคะ
ปลาแค้นเลยบัดนี้ เก็บอย่างเดียว
เก็บเลย ไก่หลายกับบดีเนาะตากล้องอันนั่นนั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวขอใกล้ๆก็เห็นคือกันละหน่อยเนาะ
เห็นเห็น
เออเดี๋ยวมัน เอาโคตรเสร็จบ่
อู้ลงไปถำเลยนั่ง พุ่นทั้งไตพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ
โอ้ยงัดออกมา
พุ่นนะรุดลงไป
ขอโค
ไปปล่อยท่านเลย อยู่ไก่สะยะสวนยางเฮาพอดีเลย
แมน โอ้ย
แขนคักๆเลยตัวนี้คุณเนี่ยลุกไปเป็นสันเลยคุณนะ
อืม มันบังว่ะ มันมืดมืดนะ
หย่อนแสงบ่
แล้วก็บ่แม่นมันบังมืออายล่ะมันคือว่าล่ะแสงมันบ่ทันได้วิดหัวเฮา เอียงน่ะ
เข็ง
บ่
พี่หนึ่ง
อยู่ในขี้ต้มดี
พี่พี่พี่
นั่นดิ
เต็มเลย ไม่เกินขาดเลยตัวนี้
โอ้ยปลาคอก็มีแต่ตะลุนเลย นี่
ปล่อยพอดีสงกรานต์ไง
นี่ค่ะ เจาะเจาะหนึ่งหน่อยเนาะ อืม
พอ เอาเปิดหาอีก ไปเรื่อยๆเฮ้า
นี่ถ้าปีได้สิช่วง หมดหรอ
แต่ว่ามันเขียนอู้หอยเป็นดูดออกไปแล้ว
อืม ยังแปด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 อุ้ย
นี่นั่งนี่นี่นี่อีก
อุ้ยมาอยู่นี่
อู้
อย่า
ปาด พี่ก็แม่นแล้วนี่
อุ้ยปลาคองามแห้งอ่ะ
นี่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 ก็แม่นนี่ นี่
อื
โอ้ย
ม สุดยอด
เอาแล้วอ่ะนี่ เจ็ดวงเดือน ออกออกเลยเนาะปั่นเนาะ
โอ้ ปลาคอน
คอผมงามเลย
อืมปีปีปีนี้
โอ้ปลาเข็ง
ปลาคอบ่ใหญ่ เอ๊ะคันสิ
อุ้ยนี่ปลาเข็งมึง
อืมอืมอุ้ย
อู้เป็นถ้ำเลย กินที่ใส่มึง
กวาดเอาเลยนะ โอ้ปลาคอหลายเนาะ ปลาคอหน่อยหลายหน่อยเนาะ
ก็หน่อยหลาย
คือสิขอกหนึ่งเลยละมั้งนี่แม่หนึ่งเลยละมั้งนี่
หลายเล่น
หลุนหนึ่งโอ้ยเอาไปปล่อยนี่สงกรานต์กันใหญ่
ปลาเข็ง
กินหัวหารแหน่หน่อยเนาะก็ใหญ่เติบไปเด้อนี่
แอน
โอ้ยคัดดีๆเด้อไออย่าให้ปลาคอตายเด้อ
โอ้ปลาเข็งดุดไปทำเลย อืมเห็นไหม
รถเขาจอดอยู่ครับผม
ที่ห้อยดุดไป
เด้เด้เห็นอยู่นั่นน่ะ
อืมห้อยดุดไปนี่เนาะ นี่ นี่ห้อยตาดุดมา
ปลาคอ
คอ
สองตัว เอือ เออ สุดยอดเลยมาของสีคือโน่
คือแถว
ค่ะบ่ต้องสะ
บ่ต้องสะบ่ต้องงุ่มเลย
พูดนั่น ปะเป็ดปะเป็ดทางไหนล่ะอ้าย
นี่น้ำยังเหลืออยู่ตรงที่ แต่ผมมีปลาแล้วพี่
ขึ้นไปหมกอยู่พุ่นนั่นน่ะ
นี่นั่งนี่นี่ปล่อยแล้ว
อืม
นี่เป็นทำเลยบาทนี่
มึง อยู่เป็นถับเลยจ้ะ
นั่น
เอาไปจัดการ เออไปเร็ว
นั่นเด็ดไปแล้วเด็ดไปแล้ว ปลาคอล้วนๆเลยมึง
อืมนี่ค่ะ
โอ้ยปลาดุกคุณนะ
เอาดีๆ
ลูกหน่อย เนี่ยเนี่ยปลาคอก่อนสินะ
ห่วย พื้นที่ว่ามันหน่อยๆเด้อค่ะ คุณน่ะ อ้อมนี่เลย คุณบริเวณหญ้าใต้ๆนี่แม่นเมด แล้วค่อยเปิดหาหน่อยเนาะ
ปลาดุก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 
เบ้อ เอาดีๆ
อืมปลาดุกก็มี
เออ
เปิดหาไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะเจ็บวะ
นี่นี่นี่ไอ้ปลาคอออกมาพี่แล้วนี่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 
อืม
อุ้ยบ่เป็นล่มๆบ่เป็นสิเลียนสะทั่วสะตีเนาะไปทั่วไปเลยตีนี่
ไปทัวร์เลย เปิดหาอะไรทางคนไปเรื่อยๆก่อน ของมันอยู่
ฮันเด มีบ่
พอ
บ่ มันเมิดบ่หรือว่าลิ้นในคุ
ที่คุ ถอกกบง่ายเลยเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวได้น่าเจาะหาก่อน
เอาเปิดหาก่อน เปิดเรื่อยๆ เอา
นี่นั่งทางไปนะ
หึ
ตาไปเป็นทางเลยเห็นบ่
ตาไปเป็นทาง
นี่เป็นทางเพิ่นทางเพิ่นบื้นนะ
รุ่น
นี่
นี่ดูห้อย
นี่เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
ห้อยอยู่มัน
เห็นตัวหนึ่งอยู่
ปลาอย่างปลาเค็ง
ปลาคอ อู้หลายตัวอยู่ทางมานะ
ปลาคอกันใหญ่ใหญ่เนาะ
มีกลางหมกนี่คุณ โอ้พี่ตุ้ยทิมก็มี แหงหมดแล้ว
บืน บืนบูบีดน้ำอุ้ย
อุ้ยนี่ พอแล้ว นี่นี่นี่ฮะ
อุ้ยปลาเข็งไง
นี่ไงเลยเนี่ย
<laughs> นี่แต่ปลาคอหน่อย นี่ปลาคอหน่อย
พอหน่อย
ปลาคอปลาคอพอดีปล่อยนะ
กำลังน้อยเอาไปปล่อย
อือหือ
นี่นี่นี่เต็มเลย
มื้อนี้สร้างเขาหยุด ก็เลยได้มา
แมน
อ๋อมื้อนี้ทางเขาหยุด
สร้างหยุด
ตัวเข็งใหญ่เลย
เอออุ้ยมันตัวใหญ่หรือป่า
อืม
ลุงเหยียบ
นี่แม่นเลยมันหมด
ไม่สิแม่นละมั้ง
นี่จะเปิดหาไปเรื่อยๆเพราะเป็นสัน
ถ้าได้
ต้องเปิดหาไปเลยพูดแล้วทางลงเลย
แม่น อืมหอดพุ่นแล้วหอดน้องพุ่นแล้ว
ป่านมันบ่มีน้ำไปเด้อมันนี้ทางน้ำมาบ่แม่นบ่
แห้งแล้ว
แม่น นี่แหละบริเวณนี้แหละ
ท่อนะดิท่อมาจากโอ้นี่
แม่นแม่นแม่น
นั่นแหละทอ
แม่น
อ่ะหาไปเรื่อยๆก่อน
เออนั่นนั่น
เดี๋ยวเปิดหาไปอีก
อืม ดีนี่เดี๋ยวทางนี้นี่เป็นทำเลย นี่
โอ้
บอ
ย โอ้ยสุดยอด
เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ
อุ
อืม้
ย
นั่นนั่น
มันต้องมีอีกข้างหน้าอุ้ยนั่นน่ะอุ้
นี่นาง อู้ยเป็นกองเลย
ย อุ้ยอุ้ยขอโทษขออภัย้เสียงสิตื่นเน่จังหน่อยอู้
อู ย นี่นี่นี่บังโอ้ย
สุดยอด
เนี่ย
อือของแท้
โอ้ยกองอีเล่เลย
โอ้สุดยอดมึงเนี่ย้
เอ ยงามแห้งมาดิ
อืม
เห็นบอพี่น้องหลายเรื่อยเลยครับผม
ค่ะ คิดว่าแต่สิบ่หลายหน่อย
นี่ ฮะ ถอยมานี่ก็นั่งนี่เอาพี่ก่อน
อืม สุดยอดเลย อือหือ
ก็เอากระเมาเลยไปใส่กับบ่ได้ดิบ่มีน้ำ
<laughs> ไปบ่ได้แล้ว ไอ้ จะได้บ่เป็นหยังหรอกมั้งเนาะ ป้าเฮา
นี่ ฮะ
ป้าน่ะมันขู่นะ
ไม่เป็นหยังดอกเขาเดียว
เนาะ ไปแล้วไอ้ย่างไปแล้วโอ้ไตไปแล้วปุ่น
เดี๋ยวจับไปทำติ
เรื่อยๆ
กดเปิดไลน์ไปเลยอีก โอ้ปลาเข็งไงไง
เข็งใหญ่
นี่ตัวงามเลย
อืม
ก่อน
โอ้ยเอาก่อนเอาก่อนอันไหนสิเบิ่นขึ้น คู่เป็นหุ่นที่ไหน ฐานะทางหุ่นเออจับเวียงไว้หุ่นเลยว่ะเออ
บางเงา
บังเงาเจ้าของ เออ ได้กับข้าวแล้ว ทอดกรอบๆตำบักหุ่งลงไป
โอ้เป็นสันเป็นสันเลย
อืม ปลาเค็งเพิ่นสอบหมุนเนาะ
งานมันเป็นทำเป็นทำไปเลย
เฮ็ดเป็นถ้ำไว้
นี่นี่เป็น
เพิ่นสินอนโต๊ะแปะๆเฮ็ดถ้ำ
เก่งกันบ่
เอื้อ
เอา แล้วอยู่เป็นหมองเป็นหมองยังสิจับง่าย
แม่นนี่ค่ะ
อืม
ป๊า
ลายแล้ว
ด สุดยอด
เปิดอีกเรื่อยๆครับ
ได้บ่เห็นตัวนี้ทางพี่ก็หน่อยนี่นี่ทางทางก็ยื่นมัน ที่สงสัย
เห็นทางคนไปเลยแหละอยู่
อันนั้นนั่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 นชี้
เป็นทางไปเลย
ชี้เปียกๆจังซั่นน่ะ ส่งอยู่ได้น่ะ เนาะ
ทางมาอยู่ตรงนี้บ่ เดี๋ยวก่อน สูงแล้ว อู้หูปู
กบ กบไงใครแหน่
อาจจะมีอยู่ดอกแต่หญ้าหนาแห้ง
แม่น แม่อายเปิดพอที่สุดท้ายให้พี่น้องได้รับชมอีกจ้ะ ฮะ ว้าว กำลังตั้งว่าสุดท้าย ไหอุ้ย
นี่ดิ มาแล้วลงมาแล้ว
อืม
นี่ที่ทางขึ้นมา
อืม
เห็นบ่
อืม
ทางผีมีบ่ ถือกล้องกัดอยู่นี่ นี่ นี่เข็งไง
โอ้ปลาเข็งไงก็คอเนาะ
นี่
อู้ยบุญมาแล้ว
คุณแม่มาบ่
แม่น
คุณแม่จับป้า จะได้เนาะเป็นแห่งทีมก่อน
อืม
อู้หู
มันเกี่ยวเหยียบบ่ไหนว่าแม่นมันเหยียบบ่
นี่หามันก่อน จะเป็นทางไปเลยแหละนี่ดินี่ดิ นี่ดิ
เป็นผงบัว
นี่ดินี่ดิ บ่นี่
ตัวเดียว
นี่ทางไป
ยาย <laughs> ป้าคอน
ได้ถอดอยู่เด้หลายหนึ่ง
อืม แม่น
ให้ปลาบึ้นคือแตกเลย
อืมมันจะไปอยู่สระใหญ่พุ่นเหรอ
มันแห้งนะ
หอยไป ไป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 
แห้งปลากิน
อืมล่มล่ม
นี่นี่
โอ้โอ้โอ้นี่เด้ล่มนี่นี่เพิ่นบืนนี่
นี่ไปเป็นทางเลยแป้นหมดเลยหอยปลาบึ้น
นี่ นี่ ว่าจากนั้นเอง เต็มเลยแหละมีบองได้บ่รู้ละ
แถวนี้แหละ เปิดหาเบิ่งเรื่อยๆก่อน
ข้างหน้ามากเลย อืมไปเปิดตาไล่ไปหนีไปหนีนี่ตามหนีไปหนีไปหนี อืมออกไปทัว ผู้มันเปียก
เหนียวมันเหนียว ดินทาง
มาเปิดหาเบิ่งเรื่อยๆแล้วว่าบ่เห็น นี่เพิ่นสิมาอยู่บวกใหญ่เลยเนาะอ้ายเนาะ ป้าเพิ่นสิมาอยู่บวกใหญ่ล่ะค่ะ น้ำยังหลายอยู่ โอ้ นี่ มาอยู่บวกใหญ่นี่แหละป้า
ไงเลย
หึ
อายุบวกไงนี่หลาย
แม่น ให้ล่ะป้าเฮาได้ ว่าป้ามาล้างก่อนล่ะ ป้าอยู่บวกนี่แล้วนี่น้ำยังหลายนะคะ น้ำยังหลายอยู่ มาล้างปลา
หลักปลาเขาน่ะ เอาไปปล่อยสระเนาะ
อืม
พอหลุมปล่อยสระพอดีเลยอู้ดียังหลายไง
เอา เอา อืม
โอ้โห
โอ้
อู้หลายเติบเลย
อืม โอ้ หน่อยๆน้อยเนาะ
เนาะ
บวกหน่อยๆนึงเด้อค่ะ อาจารย์ไอ้แจเพิ่นอยู่เพิ่นแจ
ปลาเข็งเขาไว้ทอดเนาะ
แม่น
พอเขาปล่อยแห้ง
ขอเอาปล่อยเลย ปล่อยหมดเลย
งาบเลยเลย
โอ้ยอด ปลาแขนเฮามื้อนี้
อ่าปลาแขน มันปลาขอนด้วยพี่น้องปลาแขน
<laughs>
อืม
อ่า
จอดก
ยอดเล็ยค่ะ
ตัวงามแห้งเนาะ
แม่น ไป เฮาสิเอาไปปล่อยเนาะ ไปสระเฮาอยู่ใกล้ๆเอาจ้ะไปนำทาง
เดี๋ยวไป ขัดไป
ไป เอาจ้าเฮามาฮอดสระสวนยางแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาสิปล่อยปลาคัดปลาปล่อย ไป
อ่ะ ที่เหลือก็ปลาเค็งออกไปทอดเนาะ
แม่นค่ะ
พอปลาเค็งเขาปล่อยหลายแล้ว
เท่ด้วย เท่เลยบ่
เดี๋ยวที่เหลือปลาคอข้างล่างนี่
อืม
เอาก็เทลง
อุ้ยปลาเข็งมันจะใหญ่ๆใหญ่เด้อจ้ะ โอ้เหลื่อมตาเจ้าของ บางผมก่อน เออสิว่าถนัดว่ะ
มันมืด
บ่มืดแจ้ง
มองมันพูนหันไปพูนเลยจะหันไปทางหน้าพูนหันจับเขาเดียว
อืม โอ้ มันปลาเข็ง เข็งไปถอดมีตัวงาม ปลาคอก็มีแต่หลุ่นๆเลยหน่อยเนาะ
ทอด ทอดกรอบ คอปล่อย พอปลาคอหน่อยโพด ปล่อยเป็นพันนะ
แม่น เพิ่นยังมีสิทธิ์ได้สิใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ
แม่นใหญ่
แต่ปลาเข็งเพิ่นก็ นี่ละกำลังแสบปลาเข็ง
นี่ปลาเค็งกับรุ่นหน่อยเฮาก็
อันนี้เห็นดิ
เห็นบ่
นี่ดิเอาปลาเข็งหน่อย
หน่อย
หน่อยก็ปล่อย
หน่อยแห้งปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบ้างขอบ้าง ปลาหอยเอาออกก่อนเนี่ยเอาปลาหอยออกให้นี่ ปล่อยทั้งคนเลยบ่ ลงเรียนหนาว
นางไปเอาบัวให้แน่พูน ลงไปเอาบัวให้แน่เด้อ
โอ้ยปล่อยละจ้า
ไปเลย้
โอ ยตัวสวยๆเลยใหญ่ๆเด้อสงกรานต์เจอกัน
อุ้ย
โอ้ย
ยอด
ประมาณสามสิบตัวสี่สิบตัวได้ มีแต่ตัวขวนไปแล้วโหนลอยหายใจไปแล้ว ว้า ไป
อ๋อ
ป้าไปถอดกินเขาวเฮา
ไป ผมจะถอดที่เขาจ้อย
ไปกลับบ้าน
นี่ให้กับเขาเลยทั้งปล่อย
เนียนอืมตัวนี้ก็ไปกับเขา
กับเขาเขาปลาเข็งตัวงามเลย ไปกลับบ้านครับ กลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เอาบัวบ่ไอ้
เอาแน่นะ
บัวแดง